เอาละครับรอบแรกปฐมฤกษ์ การแข่งขัน ชิงแชมป์กองหลวงล้านนาครั้งที่สิบแปดนะครับส่งน้ำพระธาตุของเจ้าหริภุญชัยจังหวัดลำพูนพร้อมแล้วตึงสี่กันลุย
ก็การประกวดกลองหลวงในงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยนะครับ เป็นประเพณีที่ มามีมายาวนานมาก ผมเกิดมาผมก็เจอแล้ว ก็นับว่าน่าจะ แปดสิบ ปีนี่เป็นอย่างน้อยนะ อาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป เพราะว่าไปถามใครว่าจะ
ก่อนที่ผมจะประกาศประกบคู่การแข่งขันที่ผมก็จะขออนุญาตทำความเข้าใจกับคณะของกองหลวงในเรื่องของการแข่งขันวันนี้ก่อนนะครับ
กี่ปีมาแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีใครได้บันทึกไว้ แต่ว่าคงนานมากนะอาจจะนับเป็นร้อยปีแล้วด้วยซ้ำนะครับ
ในวันนี้
การแข่งกลองหลวงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเนี่ย
มันจะเป็นการแข่งขันอยู่ที่สี่ต่อสามก่อนนะครับสี่ต่อสาม
การตีกลองหลวงเนี่ยเขา
แล้วก็ซึ่งคณะกรรมการตัดสินในวันนี้
กลองหลวงเนี่ยจะมีอยู่ในแต่ละวัด แต่ละวัดอยู่แล้ว
เราจะตั้งกรรมการตัดสินที่ห้าตำแหน่งนะครับ
เขาจะมีไว้เพื่อตีถวายเป็นพุทธบูชาในอดีตในวันสำคัญต่างๆนี่พระธาตุหริภุญชัยเนี่ยก็เป็นพระธาตุที่ไหว้สาสักการะบูชาของ
ก็คือกรรมการตัดสินห้าคน มันก็จะเป็นหนึ่งร้อยคะแนนเลย อ่าทุกท่านรับทราบนะครับ ไม่ใช่สี่คนนะครับกรรมการตัดสินวันนี้ห้าคน
พี่น้องประชาชน
คนละยี่สิบคะแนน
เพราะฉะนั้นเวลาถึงประเพณีสรงน้ำพระธาตุเนี่ยเขาก็จะเอากลองหลวงเนี่ยมาตีถวาย
ฉะนั้นมันก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับหนึ่งร้อยคะแนน ก็เชื่อมันสี่คนเป็นแปดสิบ
บูชาพระธาตุนะครับ
วันนี้
แต่พอ
ทางประธานก็บอกว่าใช้ห้านะครับใช้ห้าคน
พอเอามารวมกันหลายๆลูกเข้าเนี่ยมันก็เกิดแนวคิดเรื่องการเฮ้ยงั้นเราตีแข่งกันดีไหมนะฮะมันก็เลยกลายเป็น
เพื่อที่จะได้กระจายตำแหน่งที่จะได้ ฟังในเรื่องของการ
การ
ตัดสินนะครับ
แข่งประเพณีการแข่งกลองขึ้นมา
ตอนนี้ขออนุญาตต้อนรับท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ
ก็นิยมทำไม่ใช่เฉพาะงานพระธาตุหริภุญชัยเท่านั้น
ท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณนะครับวันนี้ท่านได้
งานสรงน้ำพระธาตุในอำเภอในตำบลหรือพระธาตุสำคัญในหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ให้เกียรติ เดินทางมาถึงในบริเวณงานที่เรียบร้อย วันนี้ท่านจะได้เป็น
วัดไหนที่มีกำลังที่จะจัดแข่งขันกลองหลวงได้ก็จะจัด
ประธานในพิธีการเปิดวันนี้นะครับ ต้อนรับท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ
นะครับ รวมทั้งอาจจะเป็นงาน
ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจถึงพึ่งได้ครับท่านอนุสรณ์
มงคลอื่นเช่นงานฉลองสมโภชเสนาสนะของวัด
ใจถึงพึ่งได้
หรืองาน
ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณเขาก็จะยืนเคียงข้างเราจาลำพูนเสมอนะครับ
ทำบุญอายุวัฒนมงคลของเจ้าอาวาสอะไรเงี้ย วัดไหนที่มี
วันนี้ท่านเดินทางมาถึงในบริเวณงานที่เรียบร้อยนะครับ
กำลังพอมีปัจจัยมีทุนพอเขาก็จะจัดแข่งขัน
เดี๋ยวเราจะได้
นะครับ แต่การแข่งขันกลองหลวงที่ใหญ่ที่สุด
ประกบคู่กันในการเปิดก่อนนะครับ
ใน ลำพูนหรือในล้านนาก็ว่าได้เนี่ยคืองานแข่งขันกลองหลวงประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยเพราะว่าตั้งแต่อดีตเนี่ยที่นี่จะใหญ่จะใหญ่ที่สุดนะครับ
เขตอำเภอจอมทองสายใต้จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
กลองหลวงลักษณะเด่นของกลองหลวงเนี่ย ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือกลองยาวขนาดใหญ่
อยู่ที่หมายเลขสี่ครับ
<laughs> ต้องใช้ต้นไม้หนึ่งต้น
อ่าพระท่านอยู่หมายเลขสี่ อยู่ปัตตานีหมายเลขสาม
ทำกลองหลวงนะ ใช้ไม้ทั้งต้นเลยทำกลองหลวงนะฮะ เจาะ คว้านข้างในไปจนถึง สุดต้นเนี่ยยาวแล้วก็ด้านหน้าก็ใช้หนัง
พยายามของเขาจ้องนะครับ เข้าได้ตีก่อนพ้นกับเป็นอย่างกระเตื้อ
หนังวัวหนังควายแล้วแต่เขาจะหาได้นะครับแล้วก็ดึงให้เหมาะให้นี่ทีนี้
มันอย่างชักอย่างเตื้อให้มันได้ตีนะนะครับ
กองหลวงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ขนาดก็คือขนาดลำต้นเนี่ยถ้าไม้ต้นใหญ่ก็จะกองใบใหญ่หน่อยนะฮะแต่ใช้ทั้งต้นเลย นี่ภายหลังมาเนี่ยถ้าน้องๆเห็นว่า ไอ้ก้นกลองเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็พบว่าพอเขาแข่งขันกันไปนานๆหลายปีเข้าเนี่ย ก็พบว่าเอ๊ะถ้าก้นกลองใหญ่เนี่ยมันจะเสียงดีมันก็มีการไปเพิ่มก้นกลองขึ้นมาโดยใช้
ดงหลวงครับดงหลวง
อะไรเขาเรียกว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรเข้ามาผสมผสาน
อ่าโอเคครับโอเคครับเอาละยกแรกละโอเคมา
นะฮะที่ก้นกลองมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอกในในอดีต
พญาแมงปงโคงพลดงหลวงหนึ่งปัตภีขุนน้ำอินทนนท์
นะครับ ตอนนี้ก็เพื่อการแข่งขันเนี่ยทำให้ก้นกลองใหญ่ขึ้น
นี่คือชุดแรกนะครับ ยกแรกชุดแรกแหกสนาม
นะครับ ก็เนี้ยเป็นเป็นลักษณะ
ถ้าเป็นอาคมเพื่อของมารอบปฐมมาเลิก
ที่ เป็นเอกลักษณ์เด่นของกลองหลวงแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ละวัดเนี่ย
มาทีมงานของดงหลวงก่อนครับดงหลวงก่อน
ก็จะมีกลองในประจำวัดของตัวเองสร้างกลองหลวงขึ้นมาและมันเป็นศูนย์รวมจิตใจ หลักการตีของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่ามีมีเชิงมีวิธีตีอะไรไหม ไม่ค่อยก็แล้วแต่ความอะไรอะชั้นเชิงของแต่ละคนแต่สิ่งที่เขาสิ่งที่ เป็นตัวตัดสินก็คือว่าเสียง เสียงของใครที่เวลาเขาแข่งเนี่ยเขาจะแข่งทีละสี่ลูก แล้วตีพร้อมกัน พอตีพร้อมกันปั๊บเนี่ยลูกไหนที่เสียงมัน โดดขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้ารอบ ลูกไหนที่เสียง drop กว่าเพื่อนก็จะตกรอบไปอย่างเนี้ยรอบแรกเขาจะสี่ลูกจะคัดไว้สามลูก เพราะนั้นกรรมการต้องเป็นคนที่มีทักษะมากเลยเขาจะให้ตีทีละลูกลูกที่หนึ่งเขาจะฟังเสียงลูกที่สองฟังเสียงลูกที่สามฟังเสียงจนกรรมการเขาจะจำเสียงได้สี่ลูกแล้วให้ตีพร้อมกัน ตีพร้อมกันปั๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่า ลูกไหนที่โดด ที่สุดกล้องฟังเพราะชัดเจน ทุ้มไม่รู้อะที่ที่เด่นกว่าเพื่อนนะก็จะได้รับคัดเลือกไว้เป็นหนึ่งสองสาม อันที่ไม่มัน drop ไม่ค่อยนี่ก็ตกรอบไป ข้าวแก่เอ้ยว่าขี้เถ้าใบข้าว ข้าวเหนียว กล้วยใช่ก็ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ๋อ
ข้าวเหนียวกับขี้เถ้าใบข้าว
ข้าวเหนียวกับขี้เถ้าผสมกัน
ช่วยทำให้เสียงดี เปียกเกินไปก็ไม่ดีแห้งเกินไปก็ไม่ดีต้องพอดี
อ๋อ
แล้วก็การติดเขาเรียกว่าจ่ากรอง
ค่ะ
ถ้าจ่ากรองไม่ดีเสียงก็ไม่ดี
อ๋อนี่เรียกว่าจ่ากองอ๋อโอเค
จ่ากรอง
แสดงว่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
สำคัญและคนตี
คนตีด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาเตรียมมานี่ไง
ข้าวเหนียวกับขี้เถ้าครับ
การแข่งขันกองหลวง
ข้าวเหนียวกับขี้เถ้า
ที่ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันมาอย่างยาวนาน
เพื่อที่จะให้มันเกิดเสียง
จนถึงครั้งปัจจุบันครั้งที่สิบแปด เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีภายในหมู่ความสนุกสนาน
เพราะฉะนั้นเวลาเราตีเราตีเฉพาะในใน
ความตื่นเต้น เป็นการทุกคนได้มี
ตีสองคนตีด้านซ้ายกับด้านขวา
ส่วนร่วม
ครับพี่น้องของหลวงนะครับแต่ละวัดนะครับตอนนี้เวลา โดยประมาณนะครับเก้าโมง สี่สิบแปดนาที นะครับฉะนั้นนะครับ
มีครบทุกคนเนาะ มาตีชาวซีแกนเขาจะเล็งสายของนี้อยู่ที่ องศา
สักคำหนึ่งนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ท่านอนุสรณ์วงศ์
เรียบร้อยสุรชัยอินวันก้นกองมงคลดวงหลวง เอาละครับรอบแรกปฐมฤกษ์ การแข่งขัน ชิงแชมป์กองหลวงล้านนาครั้งที่สิบแปดนะครับสรงน้ำพระธาตุของเจ้าหริภุญชัยจังหวัดลำพูนพร้อมแล้วตึงสี่กันลุย เอาเปลี่ยนช่องนะครับ